Girl, I worked in a hotel and restaurant since I was a baby.
Didn't you say you want to be on chef?
Master, yeah. I want to be on MasterChef because I am
Okay, tomorrow
แบบเล่น
Natalia ไป Master Chef show
ๆเป็น อะไรบอก เป็นผู้ชายสวย
ทุกคนให้เราทำอะไรพรุ่งนี้
เล็บ เล็บ76 บาท
ฮะทำไมเล็บสวยจัง
Yes. ไปแปะไง
ธรรมดานาตาเลียไม่ทำเล็บ
ใช่ I hate doing ทำอะไรไม่สะดวกเลย no สะดวกเลย เปิดแบบกระป๋องเป๊ปซี่ไม่ได้เลย ซักผ้าละเอียดไม่ได้เลย ใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้เลย ช้าช้ารู้สึกแบบเหมือน
อืม
มีคนตัดมือของนาทาเลีย
เราทำส้มตำไม่ได้เพราะว่ามะลิไม่มีครกครกครก
ก็ใช้
เราทำอะไร What do you like to eat? We can make
I'm not gonna say food. I can make pasta. I can make กะเพรา I can make ก้อยดิบ I
Okay, let's do pasta. I haven't eaten pasta in such a long time.
yeah, you make carbonara Alfredo. But I make a really good bolognese.
Oh, can you make? Can we make? I help you.
Yeah. โอเคได้เลย
We go buy first.
We can go to Foodland. อืมพวกนี้เราก็ทำพาสต้านะคะเชฟมารี and เชฟนาทาเลียคอนโดมารีไฟไหม้แน่นอนมาเล่น
Wait, I have to move my life to my room. Can you please talk to them? I will be back in a minute.
นาทาเลียเข้าไลฟ์โอ้ยนาทาเลียก็กำลังจะขึ้นนะเนี่ยนาทาเลียจะอยู่ในห้องที่มืดตื้อมากี่ชั่วโมงชาตินี้หรือเปล่าและชาติหน้าที่นาทาเลียจะได้อาบน้ำที่ห้องแต่อดทนได้เพราะว่าเรารักมันนี่นาทาเลียทำยุงกัดไหมไม่ค่ะ เพราะว่าเลือดนาทาเลียไม่อร่อย เพราะว่านาทาเลียกินคนเราเล่นไม่ get พูดไปเปื่อยไปเรื่อยพูดไปเปื่อยเมื่อยเรื่อยไม่รู้ทำไมyou เหมือนแบบทำไม see your hand แบบทำไมทำไมไม่ใส่ชาร์จอะนาทาเลียมีเลือดนาทาเลียมีแค่น้ำตา in my body กัน โอ้ยโอเคอ่ะจริงๆนะคะแล้วก็ต้องไปแล้วนะคะนาทาเลียก็ต้องปิดแล้ว เพราะว่า เรายังไม่ได้อาบน้ำ เราอายุ
เดี๋ยวเราไลฟ์กันทุกคนเดี๋ยวเราไลฟ์กันพรุ่งนี้นะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เตรียม power bank ให้ดีๆ เพราะว่าเราจะไลฟ์ 24/7 เราเล่นไม่
ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวด้วยกันแล้วไลฟ์ด้วยกัน
ในเมนู bolognese
ใช่แต่ยังไม่รู้กี่โมงเดี๋ยวก็บอก
เดี๋ยวก็บอก อาจจะเป็น
น่าจะแบบ
ไม่ว่าแล้วค่ะ แต่อย่าเทนะคะเลยอีกครั้งนะคะ
Who is Universe Charm? Why is she bullying me?
อย่าบูลลี่ มาลี
She said อย่าบูลลี่มาลีมาลีไปนอนดีกว่า
โอเคนาทาเลียไปนอน
โอเค
นาทาเลียไปนอนจริงค่ะ
Wow, hold on.
Good night นะจ๊ะนาทาเลียก็จะไปทำความสะอาดแล้วนะจ๊ะ
โอเค ทุกคนคุณไนนะคะพรุ่งนี้เราน่าจะไลฟ์แบบ6 โมง something like that. We have to go grocery shop.
Road to shower นะจ๊ะ โอเคไปจริงบ๊ายบาย love you.